สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้จะเป็นคำศัพท์นะคะสำหรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะ New Year ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ สวัสดีจ้า หน้านี้จะเป็นคำศัพท์คริสต์มาสนะคะ Merry Christmas Merry Christmas ขอมีความสุขวันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas คำแรกเนาะ Christmas tree Christmas tree ก็คือต้นคริสต์มาสค่ะ Christmas tree ต่อมา Santa Claus Santa Claus ก็คือลุงซานต้านะคะ ลุงชุดแดงเนาะ หนวดขาวๆ ยาวๆ ต่อมาค่ะ รูปนี้นะเป็น Christmas light Christmas light ก็คืออะไรคะ ไฟคริสต์มาสนะคะ Christmas light ต่อมาค่ะ ตัวนี้ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ snowman snowman นะ snowman ก็คือมนุษย์หิมะนะคะ snowman ที่เขาปั้นกันนะคะ เวลาหิมะตกเนาะ Reindeer reindeer กวางค่ะ กวางเรนเดียร์ Gift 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 ของขวัญค่ะ gift Bell bell ระฆังค่ะ Stocking stocking ก็คือถุงเท้าถุงน่องนะคะ ที่เอาไว้ขอของขวัญซานตาคลอสเนาะ stocking คำศัพท์ปีใหม่ค่ะ New Year celebration New Year celebration ค่ะ คำศัพท์เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองเนาะ ปีใหม่นะ celebration ก็คือการเฉลิมฉลองค่ะ จากรูปภาพอะไรเอ่ย fireworks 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 พลุนะคะ พลุไฟ fireworks Party hat party hat หมวกนะคะ หมวกที่เอาไว้ใส่ปาร์ตี้นะคะ ต่อมา calendar calendar ปฏิทินค่ะ calendar ปฏิทิน Confetti confetti เอ่อ พลุกระดาษเนาะ ที่ไว้ดึงแล้วก็มันมีกระดาษพุ่งออกมา Confetti confetti Champagne champagne ก็คือแชมเปญที่เอาไว้ดื่มเฉลิมฉลองนะคะ แชมเปญ อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ sparkler sparkler ไฟเย็นค่ะ sparkler ไฟเย็น ของขวัญค่ะ present present ของขวัญ อีกอันหนึ่งปีดปรีดนะคะปีดปีด party horn party horn ชื่อภาษา Thai เขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ยที่มันเป่านะคะปีดปีดเป่าแล้วก็มันยืดออกมานะคะ party horn นี่เป็นนะคะของที่เอาไว้ใช้เฉลิมฉลองในปีใหม่นะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคน Happy New Year สองพันยี่สิบห้า นะคะทุกคน จะปีใหม่แล้วมาตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษกันเถอะค่ะ ใครที่เป็นผู้เริ่มต้นนะคะ ครูมีคอร์สสอนสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ หนึ่งร้อย ท่านแรกราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สนใจติดต่อได้ทาง Facebook เท่านั้นนะคะ Thank you for watching. See you next video. Bye.